มาที่คู่ที่สองของเรากันบ้างค่ะ คู่นี้ก็หวานไม่แพ้กันแถมยังมีชอบมีกิจกรรมทำร่วมกันอะไรแบบนี้ด้วย <laughs> เป็นคลิปของพวกเขาสองคนนั่นเองก็คือคุณหมูกับคุณโบนะคะ
สวัสดีค่ะ โบค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดว่างๆของเราสองคนนะคะ หลังจากทำงานเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์นะคะ ก็เลยคิดว่าวันนี้เราน่าจะมีกิจกรรมอะไรทำร่วมกันบ้าง
คนครับคน
เราก็ต้องคน
ทำไมต้องทำไอติมด้วยอะคะ
เวลาว่างผมก็คือทำไอศครีมขาย แล้วผมก็คือพูดง่ายคือเป็นการบังคับคุณโบมาทำด้วยกันครับ
อ๋อ อ่าตกลงขืนใจกันนี่เอง
โอ้โห
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ไม่ครับก็คือเหมือนคุณโบเขาชอบมาช่วย
ถือว่าเป็น
ผมทำไอศครีมอยู่แล้ว แล้วผมก็
ค่ะ
ก็คือชอบให้คุณโบมาช่วยก็คือช่วยกันทำมันก็สนุกดีอะครับ
ค่ะ
อ๋อดีนะฮะเมื่อกี้
ครับ
อืม
ฟังไปฟังมาแล้วเป็นคลิปขืนใจฟังดูแปลกๆไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็เป็นกิจกรรมยามว่างที่สำคัญเวลาเรามีความรักเนี่ยต้องหาอะไรที่สามารถที่ทำร่วมกันได้แต่ไอศครีมฟังดูดีมากเลยนะถ้าเป็นกิจกรรมแบบวันนี้มาเจียวไข่ด้วยกันไหมหรือย่างหมูอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ไอครีมดูไฮโซกว่าเยอะเลยอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะมีชอบรสไหนเป็นพิเศษไหมคะเห็นในคลิปมีแบบชิมแล้วแบบขมอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออ
จริงๆเราชอบทุกรสชาตินะคะ
เดี๋ยว
เพราะว่า
ค่ะ
เราเราสองคนทำ
ด้วยกันนะ
ทำด้วยกันเนี่ยก็คือเป็นเป็นกิจกรรมที่เราทำร่วมกันทำยังไงก็มีความสุข มันก็ อร่อยทุกรสค่ะ
โอ้ยหวานแหววอีกแล้วดูดิ
อืม